สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 วงเงินงบประมาณ 3.48 ล้านล้านบาท ในวาระที่ 2 เรียงตามมาตราซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 พิจารณาเสร็จแล้ว ต่อมาเวลา 15:05 น.เป็นการพิจารณามาตรา 8 ของกระทรวงกลาโหมโดยนายชัยพลสะท้อนดีสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล อภิปรายว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานลับแลซ่อนเร้นซ่อนเงื่อนที่รายละเอียดไม่ชัดมีการซ่อนงบหลายอย่างไว้ในเอกสารลับหลายจุดอ้างความมั่นคงเพื่อซ่อนงบไว้ในเอกสารไม่ให้คณะกรรมาธิการตรวจสอบเพื่อความมั่งคั่งยั่งยืนของกองทัพที่มีการแยกการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ซึ่งมีเอกสารเพียงแค่บรรทัดเดียวแล้วมาของงบแม้ในชั้นอนุกรรมาธิการจะมีการนำเอกสารเข้ามาให้กรรมาธิการพิจารณาแต่ก็มีการห้ามว่านำออกมาเผยแพร่นอกห้องต่อ ห้ามนำกลับให้แล้วก็นำกลับเลยและแบบนี้เราจะตรวจสอบอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร นายชยพลบอกว่าการซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในเอกสารลับที่อ้างว่าไม่สามารถเผยแพร่ได้เพราะอ้างเรื่องความมั่นคงตนขอยกตัวอย่างในเรื่องของการซื้อที่นอนยางพาราที่กองทัพซื้อในราคา 2,885 บาทต่อชิ้นจำนวน 277 ชิ้นรวมเป็นเงิน 1,246,500 ล้านบาท แต่หากเปิดเว็บออนไลน์จะเห็นว่าราคาไม่ถึง 1,500 บาทไม่ทราบว่ากองทัพไปซื้อที่ไหนหรือการจัดซื้อกรวยแสดงทิศทางลมที่กองทัพเรือซื้อมาในราคา 18,000 บาทต่อชิ้น หากค้นในออนไลน์จะพบว่าแบบที่แพงที่สุดอยู่ที่ 4,300 บาทกองทัพเรือซื้อแพงไปกว่าถึง 25 เท่าเราซื้อกรวยกันทำไมเยอะแยะมันคือธงปลาคาร์ฟที่เอาไว้ดูทิศทางลมเท่านั้นไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรเลยซึ่งไปซ่อนอยู่ในเอกสารลับที่มีรายละเอียดเยอะแต่กลับเก็บกลับไปไม่ให้เราตรวจสอบ นายชัยพลบอกว่านอกจากนี้ยังมีเรื่องของเงินราชการลับที่อ้างว่ามีกฎหมายความมั่นคงห้ามเปิดเผย แต่ไม่ได้มีกฎหมายอะไรที่ห้ามเปิดเผยต่อสสเพราะเรามีหน้าที่ต้องตรวจสอบงบประมาณอยู่แล้วงบลับที่มีการขอทุกปีขอซ้ำๆขอเท่าเดิมมาตลอดหากเป็นงบลับที่มีประจำเช่นนี้ให้เอาไปไว้ในงบประจำดีหรือไม่มีการเบิกตลอดแต่ไม่มีเอกสารชี้แจงเลย เมื่ออยากจี้ถามขอเอกสารเพิ่มกลับตอบมาว่าให้ไปถามสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแทนแต่สตง.ก็ไม่ได้มีอำนาจมาเปิดเผยข้อมูลของหน่วยงานอื่นเช่นกันต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานนั้นๆที่ต้องมาตอบกรรมาธิการว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างหากไม่มีเหตุผลสำคัญอะไรที่จะชี้แจงได้แล้วกรรมาธิการอนุมัติงบประมาณส่วนนี้ไปก็ไม่ต่างอะไรจากการตีเช็คเปล่าที่ไม่มีข้อมูลมาประกอบ สิ่งเหล่านี้กลัวว่าใครจะรู้หรือมันลับแค่จากประชาชนเท่านั้นหรือไม่อยากให้ประชาชนรู้หรือว่าเอาเงินไปซื้อรถตักดินหรือไม่อยากให้ประชาชนรู้ว่าเอาเงินไปซื้อรถกระบะเล่นเอาจริงเขาเห็นกันหมดคนต่างประเทศก็รู้แต่กลับเป็นประชาชนคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ไม่รู้ว่าเงินภาษีของพวกเขาถูกนำไปใช้ทำอะไรรู้แค่มันคือเรื่องความมั่นคงแต่ก็ไม่ใช่เพราะสุดท้ายมันคือเรื่องความมั่งคั่งยั่งยืนของพวกท่านเท่านั้นเอง ด้านนายเอกราชอุดมอำนวยสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลอภิปรายว่างบประมาณของกองทัพบกในรายการใช้จ่ายในการปฏิบัติงานการจิตวิทยาและปฏิบัติงานมวลชนจำนวน 9,700,000 บาท ซึ่งเมื่อดูในรายละเอียดจะเห็นได้ว่าไปใช้ในกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ต่างๆของนายทหารทั้งเรื่องเครือข่ายสัมพันธ์ผู้บริหารกองทัพบกระดับผู้บริหารที่ไม่มีตัวชี้วัดประสิทธิภาพเอาเงินภาษีไปใช้และอ้างว่าไปปฏิบัติการจิตวิทยาล่าสุดมีคนผูกคอในค่ายขอให้ท่านดูแลจิตวิทยา ดูแลความสัมพันธ์ของคนข้างในก่อนและตนไม่แน่ใจว่างบที่เอาไปสร้าง I.O. หรือไม่ส่วนงบประมาณค่าใช้จ่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์จำนวน 5,937,500 บาทที่มีรายละเอียดคือจัดหาวัสดุ 200,000 กว่าบาทและศึกษาความชุกของการติดเชื้อ HIV ในชายไทยที่ผ่านการตรวจเลือกเข้ามาเป็นทหารกองประจำการ 4 ล้านกว่าบาท นี่คือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นี่คือการบังคับทำไมผู้ที่เข้าไปอยู่ในค่ายต้องถูกบังคับท่านจะอ้างความมั่นคงหรือคนไทยมีสิทธิ์ในการตรวจ HIV อยู่แล้วประมาณ2ครั้งต่อปีแต่ต้องถูกบังคับแบบนี้สุดท้ายหากตรวจเจอจะถูกตีออกและเขาไม่สามารถออกไปหางานได้เพราะถูกเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ และใครที่ยอมรับแบบนี้คือการทำละเมิดสิทธิภายใต้กฎหมายจึงขอให้ที่ประชุมตัดงบนี้ ด้านนายฐากรตันทสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยอภิปรายว่างบประมาณกระทรวงกลาโหมที่ระบุปรับลดงบ 2,485 ล้านบาทหรือลดลง 2.8% ปรับลดไม่ได้จริง เพราะถูกเอาไปซ่อนในอยู่ในรายการของงบผูกพันปี 68-69 เช่นงบกองทัพเรือมีโครงการผูกพัน 9 โครงการ ตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2574 เป็นงบประมาณรวม 44,618 ล้านบาท หรือกองทัพอากาศบอกปรับลดงบประมาณ 103 ล้านบาทแต่ปรากฏว่ามีงบผูกพันใหม่ตั้งแต่ปี 2568 ถึง 2570 มากถึง 5,709 ล้านบาทรวมแล้วงบประมาณทั้ง 3 เหล่าทัพลดไม่จริงเพราะไปอยู่ในงบผูกพันปี 68 ถึง 70 ที่เป็นโครงการใหม่รวมแล้ว 36,231 ล้านบาทเป็นงบกองทัพบก 9,641 ล้านบาทกองทัพเรือ 20,879 ล้านบาทกองทัพอากาศ 5,709 ล้านบาท